บ่มีข้าวมาก็เลยไปแย่งไข่มดแดงพอได้พอกินข้าวมื้อแลง
แย่ไข่มดแดงแล้วไปแลกของเขา
โดย
มีแต่ไปแย่คู่มืออยู่บ่ซะ
ก็บางเทื่อก็ไปซ้อนได้ปลามาแล้วก็ไปขอน้ำขายน้ำพอได้ใช้แล้วมันลดให้ลูก
คือเพิ่นก็ยังเข้าโรงเรียนอยู่บ่ปัจจุบันนี้
ไปโรงเรียน โดย
เพิ่นอยู่ม.ใดแล้ว
มันจบม.4 แล้วคือเข้าม.5 ต่อ อีก2 ปี
ถ้าว่าเพิ่นจบแล้วก็สิให้เพิ่นหย่าบ่ว่าจั่งใด
บ่ให้เพิ่นออกเด้เพิ่นบ่ออกบ่มีเงินส่ง
สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศนำเด้ออันนี้ก็มาพบกับช่อง YouTube บ่าวแอ้น Studio และก็ Facebook Fanpage บ่าวแอ้น Studio อีกแล้วนะพี่น้องเนาะซึ่งมื้อนี้บ่าวแอ้นก็ได้เดินทางเข้ามาที่บ้านดงคันคูเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะก็ซึ่งแม่นว่าเดินทางเข้ามาเพื่อนของเอื้อยพรคนกัมพูชาบ่บ่พร ซึ่งแม่นว่ามื้อนี้ก็ทางครอบครัวเพิ่นก็ได้ข่าวดีเนาะ จะได้ไฟฟ้า และก็ชาร์จใหม่ น้ำสร้างหลายๆอย่างเนาะซึ่งมี ทั้งพ่อบ่หรือทั้งแม่
ผู้ใหญ่ใจดี
ทางผู้ใหญ่ใจดีอยู่
อเมริกา
อเมริกาซอยเพิ่นเนาะซอยมีทางไฟฟ้าแน่ ทางชาร์จแน่แล้วก็น้ำสร้างแน่เนาะ อันนี้ก็ได้ ซึ่งมากอะเพิ่นหากำลังมาแต่แหย่ไข่มดแดงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบอกแอนก็จะเข้าไปถามเพิ่น แล้วจะถามความรู้สึกหลังจากที่ได้ ไฟฟ้าบ่หลังจากที่ใช้น้ำน้ำหมู่มาตั้งโดนตั้งนานเนาะบัดนี้สิมีเป็นของตัวเองไฟฟ้าก็เป็นของตัวเอง แสดงว่าบัดนี้มีเป็นของตัวเองเบิดเนาะเดี๋ยวก็จะเข้าไปถามเพิ่นเนาะว่าความรู้สึกเพิ่นจะเป็นจังได เดี๋ยวเนาะเมื่อกี้นี่เพิ่นก็มาตั้งแต่แห่ไข่มดแดงเนาะ
โดยสบายดีโดย
สบายดีเอื้อย โดยมาแต่ไสเมื่อกี้นี่
ไปแย่ไข่มดแดงพุ มาขอกิน
ไปแต่เช้าโพ
ก็บ่ได้เช้าปานใด
ได้อยู่บ่
ได้หน่อยหนึ่ง
ไปกับไผ
ไปผู้เดียว
ไปผู้เดียวเนาะ
โดย
คือมื้อนี้เจ้าฮู้บ่ว่าข้อยมาหยัง
บ่ฮู้
บ่ฮู้บ่
โดย ก็บ่มีข้าวมาก็เลยไปแย่งไข่มดแดงพอได้พอกินข้าวมื้อแลง
แย่ไข่มดแดงแล้วไปแลกของเขา
โดย
มีแต่ไปแย่คู่มืออยู่บ่ซะ
ก็บางเทื่อก็ไปซ้อนได้ปลามาแล้วก็ไปขอน้ำขายน้ำพอได้ใช้แล้วมันลดให้ลูก
คือเพิ่นก็ยังเข้าโรงเรียนอยู่บ่ปัจจุบันนี้
ไปโรงเรียน โดย
เพิ่นอยู่ม.ใดแล้ว
มันจบม.4 แล้วคือเข้าม.5 ต่อ อีก2 ปี
ถ้าว่าเพิ่นจบแล้วก็สิให้เพิ่นหย่าบ่ว่าจั่งใด
บ่ให้เพิ่นออกเด้เพิ่นบ่ออกบ่มีเงินส่ง
เพิ่นอยากเรียน
โดย
เป็นความฝันของเด็กน้อยเนาะพี่น้องแต่ก็มีบางคนได้บางคนเพิ่นก็บ่อยากเรียนอันนี้เพิ่นก็มีความฝันเพิ่นก็เคยบอกอยู่ว่าความฝันของเพิ่นอยากเป็นหยังถ้าเพิ่นเรียนไป
ก็ยังบ่ได้ถามเพิ่น เป็นก็เขาบอกบ่มีเงินส่งเสริมเพิ่นก็เพิ่นว่าสิจบม.7 แล้วสิหย่า
โดยคือมื้อนี้บ่าวแอ้นกับบ่าวพรมานี่แบบว่าสิมาเบิ่งซานให้เอื้อย
โดย
มี FC เพิ่นหาอยากเฮ็ดซานให้
โดย
ผู้ใดเพิ่นก็มาแล้วสองแห่งผล เพิ่นเห็นซานเอื้อยเป็นตาฮัก ปัจจุบันนี้ก็ใช้ในซานนี่บ่
โดย โดย
เวลาขึ้นไป เฮาย่างขึ้นไปบ่ย้านมันหักบ่
ก็ค่อยๆเหยียบอยู่พุ่นเบื้องซนเบื้องนั้นน่ะมันก็เพิ่นตกสองเทื่อได้ลูกสาวก็ได้
ตกซานนี้
ตก ตกบ่ฮอดขี้ดินดอกขาสลบเบื้องหนึ่ง มื้อนั้นก็ลูกชายบอกให้เพิ่นระวังขึ้นก็ได้
มันก็เป็นตาหักแฮงอีหลีได้มันหักบ่ได้ในพื้นนี่ก็ยังกล้าขึ้นเนาะ
โดย
แล้วนึ่งข้าวนึ่งน้ำนึ่งอยู่ไสเอื้อย
นึ่งอยู่ทางไหน
นึ่งอยู่ในเฮือนพุ
โดย
คือบ่ลงนึ่งอยู่ตาราง
บ่ได้ลงหนึ่ง
มีความรู้สึกเป็นจั่งใดที่ได้ซานใหม่บัดนี้
ก็จะได้ซานใหม่ก็คือสิมีแฮงแหน่เนาะ แล้วหมู่ครูมาแล้วขึ้นไปแล้วย้านเขาลงแล้วตกเขาก็ได้แล้วตกหยัง แบบเขาก็ เขาว่าคลำอะนะ เวลาตกซานตกหยังแล้วคลำโดย
ตกซานนี่ มันก็บ่แม่นเรื่องคลำติเนาะตัวนี้ เพราะว่ามันหัก
บ่บางเทื่อก็แบบบ่ให้เขาขึ้นไปก็ว่าเขาบ่ขึ้นไปนะบ่อยู่จังซี้
<laughs> โดยแล้วก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีอยู่ฝรั่งเศสพร้อมบ่บ่พร อยู่อเมริกาเนาะเพิ่นก็ว่าสิเข้าไฟฟ้าให้เอื้อยได้
โดย
บัดนี้ก็สิบ่ได้ใช้นำหมู่แล้วบัดนี้ เป็นของตัวเองเลย ม่วนบ่
ก็ดีใจแล้วนี่แหละ <laughs> เป็นของตัวเองก็เฮาก็ใจแค่แน่เนาะ อันนี้เธอหมู่หายก็หมู่ก็เว้าไปเฮาก็พัดลมเขาก็บ่ได้มีดอก คือตู้เย็นก็บ่ได้มี
คือ ใช้ปัจจุบันนี่เสียค่าไฟนำเพิ่นน่ะเดือนเท่าใดเพิ่นสิเอานำ
โดย ก็บางเทื่อก็หมดว่า150,000ก็3เฮือนก็ผู้50
เอ้าใช้สามเฮือนบ่นี่
โดย
เฮือนหลังใดแน่นี่
ก็เฮือนแม่ใหญ่ใจดีแน่ก็4เฮือนนั่นแหละแต่แม่ใหญ่เพิ่นก็บ่ได้จ่ายดอกลูกไผเพิ่นเป็นคนจ่าย
แล้วก็คิดไล่ออกคันผู้ละ50,000เนาะ
โดยก็เป็นแต่ละเดือนบางเดือนก็แพงบางเดือนก็บ่แพงหั้นนะ
แล้วก็น้ำก็ใช้นำเพิ่น
โดย
อันใดเพิ่นบ่นะฮะ
โดย
เอ้าเพิ่นคือไปทางกับเพิ่นบ่เฮือนเพิ่นคืออยู่พี้
ก็อันนี้ได้แบบน้ำช่างตะกี้ตะกอนเขาก็ซื้อท่อมาใส่แล้วก็ซื้อได้มาจุ่มแล้วนะ ของตะกี้ตะกอนแต่
ที่ของเพิ่นเบิดบ่นี่ฮะ
โดย โดยแม่นแล้วที่เพิ่นหมด ตะกี้
อันที่บ่อนเอื้ออยู่นี่ก็เพิ่นขายให้บ่หรือว่าเพิ่นให้อยู่ซื่อ
ก็เพิ่นขายให้
มูลค่าก็ได้ขายให้
ก็ว่า20,000เนาะว่าพร โดย
20,000 FC บ่ช่วยหรือว่าเอื้อยเงินเอื้อยเอง
ก็ FC ช่วย บ่มีเงินซื้อเลย
FC ช่วยแล้วก็ชาวบ้านพร้อม
โดย
โดย เนาะก็มื้อนี้ก็แบบว่ามาเบิ่ง ดูลาดเลาหรือว่ามาเบิ่งซานของเพิ่นเนาะแบบว่ามีผู้ใหญ่ใจดีแบบว่าอยากช่วยเพิ่นเนาะอันนี้ก็ป้า จั่งใดก็อยากให้เอื้อยขอบคุณเพิ่นนะ
โดย ຂໍຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຢູ່ຕ່າງປະເທດ ຫຼືວ່າຢູ່ເມືອງໄທບໍ່ ຢູ່ຕ່າງປະເທດບໍ່ ຂໍໃຫ້ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ຈະເລີນຈະເລີນ ຢູ່ດີມີສຸກເດີ.
ກໍຄືອ້າຍຜົມຍາວທີ່ເພິ່ນມາຫາເຈົ້າປີກາຍນີ້ບໍ່ ຊ່ວງນັ້ນແຫຼະ?
ຊ່ວງແລ້ງປີກາຍນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຊ່ວງຍານານີ້ແຫຼະ.
ກໍຊ່ວງປະມານຕັດກົກເຂົ້າແລ້ວບໍ່ ຫຼືຫຍັງ ເພິ່ນມາເພິ່ນກໍ
ນັ້ນນະ ແມ່ນແຫຼະ.
ຈັກຊື່ເພິ່ນແນວໃດເນາະ ອ້າຍເພິ່ນ?
ບໍ່ຮູ້ ເພິ່ນມາຮອດກໍວ່າ ກໍທັບເປັນຕານຢູ່ ເພິ່ນກໍຊື້ຂະໜົມເຂົ້າຕົ້ມໃຫ້ກິນນະ. ກໍບໍ່ຈັກ
ເພິ່ນມາກັບຍາດຕິພີ່ນ້ອງເພິ່ນບ້ານໂນນຮັງ.
ໂດຍ ມາສອງຄົນ ຂີ່ລົດຈັກມາສອງຄົນ.
ກໍຄືມື້ນີ້ກໍຍາດຕິພີ່ນ້ອງເພິ່ນແຫຼະມາເບິ່ງ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນກໍມາແບບວ່າມາແທກຊານ ແລ້ວກໍເພິ່ນກໍຊິຊື້ໄມ້ມາ ເຄື່ອງຂອງມາເຮັດໃຫ້ເລີຍ.
ໂດຍ.
ເນາະ ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຊິມາລົງມືມື້ໃດເນາະ ໜ້າຈະໃນເລັວໆນີ້ແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍມາເບິ່ງແບບວ່າຕ້ອງແທກກ່ອນ ບາງທີຖ້າເຮົາຊື້ມາເລີຍມັນກໍອາດຈະບໍ່ຖືກເນາະ ວ່າມັນມີຫຍັງແດ່ ຂໍ້ຊອງຕົງ ຫຍັງຫຼາຍໆຢ່າງ ແປ້ນເນາະ ອັນນີ້ກໍໄດ້ ບາງທີເພິ່ນກໍຊິມຸງໃຫ້ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະ ໂຕນີ້ ກໍມີຕັ້ງແຕ່ວ່າເຮັດໄປເບິ່ງກ່ອນເນາະ ວ່າຊິໄດ້ຮອດຄ່າໃດຄ່າໃດຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ແລະທີ່ສຳຄັນກໍດີແລ້ວໄດ້ຊານ ເພາະວ່າກໍຢ້ານມັນຫັກເນາະ ມາເບິ່ງ ບ່າວແອນເຫັນກໍໄດ້ ຄັນບ່າວແອນ ບ່າວແອນບໍ່ກ້າຂຶ້ນໄດ້ໂຕນີ້ກໍໄດ້. ແລ້ວກໍອີກຢ່າງກໍໄດ້ໄຟຟ້າພ້ອມ ຫຼືວ່ານ້ຳນີ້ກໍຖ້າເບິ່ງກັນໄປເນາະ ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຕົກລົງວ່າຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ເນາະ ກໍມີຕັ້ງແຕ່ວ່າຖ້າເບິ່ງໄປ ງົບປະມານຂອງເພິ່ນນີ້ຮອດໃສຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ກໍໄດ້ ກໍທ່ານບ່າວແອນກໍຊິໄດ້ພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປເລາະເບິ່ງຊານເພິ່ນເນາະ. ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍເພິ່ນກຳລັງຊິເບິ່ງຊານເອື້ອຍພອນຄົນກຳປູເຈຍແຫຼະເນາະ. ວ່າຊານເພິ່ນກະໜັກແຮງຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ບ່ອນນີ້ແຫຼະເພິ່ນເຮັດກິນເຮັດຢູ່ແຕ່ລະມື້. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນຊ່າງເຮົາເນາະ. ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ.
ນີ້ມາເບິ່ງຊານໃຫ້ເພິ່ນບໍ່ນີ້ຮະ?
ມາເບິ່ງຊານນີ້ແຫຼະ. ທາງ FC ເພິ່ນມີຄວາມປະສົງວ່າຢາກເຮັດຊານໃໝ່ໃຫ້ເພິ່ນ.
ປ່ຽນທຸກຢ່າງເນາະ.
ປ່ຽນເບິດເນາະ. ເພາະວ່າໄມ້ມັນໃຊ້ບໍ່ໄດ້ແຫຼະເນາະ ອັນນີ້ເນາະ ມັນຂາດເບິດເລີຍ. ຈັກມັນຊິລົງມື້ໃດນີ້. ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າຜູ້ເຈົ້າເພິ່ນໄປທາງໃດ. ຄືເພິ່ນນີ້ເປັນຄົນໃສ ບ່າວພອນ?
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ. ໝາຍເຖິງວ່າເອື້ອຍພອນນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ເປັນຄົນກຳປູເຈຍ. ບ່າວແອນກໍເຄີຍມາແລ້ວບໍ່ ແມ່ນບໍ່?
ເຄີຍມາຢູ່ ແຕ່ບ່າວແອນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຮູ້ເລື່ອງລາວ.
ແມ່ນບໍ່?
ອໍ ຈຸດເລີ່ມຕົ້ນເປັນໄປໄດ້ນີ້.
ຈຸດເລີ່ມຕົ້ນນະ ແຕ່ກ່ອນແຕ່ກີ້ນະ ເພິ່ນມາເອົາຜົວ ມາເອົາຜົວຢູ່ໝູ່ບ້ານນີ້ ແລ້ວທີນີ້ແຫຼະ ຜົວເພິ່ນນະໄປມີເມຍໃໝ່ ເມຍໃໝ່ແລ້ວເພິ່ນນະມີລູກກັບຜົວເພິ່ນນະສອງຄົນ ແລ້ວທີນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນນະຖືກຜົວ ຄ້າຍໄອ້ນ້ອງຜົວນີ້ໄລ່ໜີ ແລ້ວເພິ່ນກໍມາອາໄສນຳເຮືອນແມ່ເຖົ້າວັນດີນີ້ ແມ່ເຖົ້າວັນດີກໍເອົາໃຫ້ສະຖານທີ່ເດີ່ນນະ ບັດນີ້ เอ้ย บ่แม่น แม่เฒ่าวันดีขายที่ให้เพิ่นช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนาะ
ແລະເດີ່ນກະເປັນເດີ່ນຄົນອື່ນ.
ເດີ່ນກໍເດີ່ນແມ່ເຖົ້າວັນດີ ແຕ່ກີ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງໃດ ເອື້ອຍພອນ ແຄ່ມາຂໍຢູ່ຊື່ໆ. ຫຼັງຈາກຍາດຕິພີ່ນ້ອງທາງຜົວ ໝາຍເຖິງວ່າຜົວເພິ່ນເອົາເມຍໃໝ່ເນາະ ເພິ່ນກໍໜີອອກມາ ເຮືອນນີ້ກໍຊາວບ້ານຊ່ອຍກັນ ຊ່ອຍກັນເຮັດ.
ອັນນີ້ກໍຈະແມ່ນເຮືອນກັບແຕ່ກັບຜົວເພິ່ນພຸ້ນແຫຼະເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ ເຮືອນຊາວບ້ານໄດ້ຊ່ອຍກັນ ຫຼັງ
ຊາວບ້ານນະນີ້ຮະ.
ແມ່ນ.
ຕອນເພິ່ນມີຜົວເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມີເຮືອນ.
ແຕ່ຄ້າຍໆເພິ່ນໄປຢູ່ໃນເຮືອນຜົວເດ້. ແຕ່ເພິ່ນມີລູກສອງຄົນ ຜູ້ຍິງກັບຜູ້ຊາຍ. ແຕ່ທີນີ້ຜົວເພິ່ນເອົາເມຍໃໝ່ແລ້ວ ເອື້ອຍນ້ອງທາງຜົວກໍໄລ່ເພິ່ນໜີນະ ບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ ແລ້ວເພິ່ນກໍມາອາໄສແມ່ເຖົ້າຄົນນີ້. ຊາວບ້ານໄດ້ຊ່ອຍເພິ່ນທີແລກ.
ຄືມື້ນີ້ເຮົາມາ ເຮົາຈະມາເຮັດຫຍັງມື້ນີ້?
ມື້ນີ້ນະ ພໍມີທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນເນາະ ຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດຫັ້ນແຫຼະ ກັບຍາດຕິພີ່ນ້ອງເພິ່ນກໍຢູ່ບ້ານໂນນຮັງຫັ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຊິມາເຮັດຊານນີ້ເດ້ນີ້ ຊິມາຕໍ່ເຕີມຊານໃຫ້ເພິ່ນ ແລ້ວກໍເຂົ້າໄຟຟ້າ. ຕາມທີ່ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຕັ້ງເປົ້າໝາຍ ກໍຄືເຂົ້າໄຟຟ້າ ເຈາະນ້ຳສ້າງບາດານ ແລ້ວກໍເຮັດຊານນີ້ແຫຼະ ປະມານ
ຄືໄຟຟ້າເພິ່ນກໍຕໍ່ມາຈາກເຮືອນໝູ່ເນາະນີ້.
ແມ່ນ ຫັ້ນເດ້ ເຮືອນຍາຍວັນດີ.
ຄືນ້ຳເພິ່ນກໍບໍ່ມີ.
ນ້ຳກໍອາໄສເຮືອນຂອງເພິ່ນນີ້ແຫຼະ ນ້ຳກໍບໍ່ພໍກັນໃຊ້ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້. ອັນນີ້ກໍເປັນຍາດຕິພີ່ນ້ອງ
ຍາດຕິພີ່ນ້ອງຂອງຜູ້ທີ່ຢູ່ຝຣັ່ງເສດບໍ່ນີ້ຮະ?
ຜູ້ທີ່ຢູ່ອາເມລິກາ.
ຢູ່ອາເມລິກາ.
ເພິ່ນອັນມາຕຽມຈະເຮັດຊານນີ້ແຫຼະ.
ເພິ່ນກໍມາຈົດລາຍລະອຽດເນາະ.
ແມ່ນ. ແຕ່ວ່າເລື່ອງໄຟນີ້ກະເພິ່ນໃຫ້ທາງປ້າພອນດຳເນີນການ ແຕ່ກະປ້າພອນກໍຈະເຂົ້າໄຟມື້ໜ້າມື້ໃນກໍຊິໄດ້ອັນມາອັບເດດໃຫ້ພໍ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ.
ອັນນັ້ນກໍບ່ອນນອນເພິ່ນໄດ້ ບໍ່ແມ່ນຫ້ອງນ້ຳເນາະ.
ແຕ່ກ່ອນເຮັດຫ້ອງນ້ຳ ເຮັດມັນໃຫຍ່ແລ້ວກໍເຮັດຫ້ອງນອນ. ນີ້ເນາະ ເພິ່ນກຳລັງຈົດລາຍລະອຽດ.
ເພິ່ນຈົດລາຍລະອຽດເຮັດຊານໃຫ້ເອື້ອຍພອນເນາະ.
ຫຼາຍຢູ່ບໍ່? ບໍ່ຫຼາຍປານໃດບໍ່?
ບໍ່ຫຼາຍດອກ.
ຊິແກ່ມາແຕ່ພຸ້ນບໍ່ ຫຼືວ່າມາຊື້ເອົາຢູ່?
ແກ່ມາ.
ມາແຕ່ບ້ານໂນນຮັງເລີຍ.
ເອົາມາແລ້ວກໍມາເຮັດເລີຍ ໃຊ້ເສົາໄມ້ແມ່ນບໍ່?
ມາທາງມານີ້
ທາງມານີ້ລັດມານີ້ເນາະ.
ທາງມານີ້ມັນມີຢູ່ຮ້ານຂາຍໄມ້.
ອໍ ເສື້ອເປັນໄມ້.
ຈາກບ້ານໂນນຮັງມາກໍບໍ່ໄດ້ໄກປານໃດເນາະນີ້.
ບໍ່ພໍມື້.
<laughs> ນີ້ແຫຼະເຮືອນເພິ່ນກໍເນາະ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າພະເຈົ້າເພິ່ນໄປທາງໃດຕອນນີ້ເນາະ. ເພິ່ນໜ້າຈະໄປວຽກບໍ່? ເມື່ອກີ້ນີ້ເຫັນລູກສາວເພິ່ນຢູ່ແວບໆເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍຍັງອອກມາໃຊ້ບ່ອນເປັນບ່ອນລ້າງຖ້ວຍລ້າງຈານຢູ່ໄດ໋ນີ້ ເຫັນວ່າຊີ້ກະເພິ່ນກ້າອອກມາໄດ້ໃດເນາະ. ວ້າວ ຄັນບ່າວແອນນີ້ ບ່າວແອນກໍບໍ່ກ້າຂຶ້ນແລ້ວອັນນີ້.
ຊານເພິ່ນນີ້ ອັນນີ້ເພິ່ນຍັງໃຊ້ຢູ່ທຸກວັນເດ້ນີ້. ບໍ່ແມ່ນວ່າບໍ່ໃຊ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເດ້ ນີ້ບັນໄດເພິ່ນຂຶ້ນ ນີ້ທາງຂຶ້ນເພິ່ນກໍນີ້. ດຽວບ່າວແອນກໍຈະຂຶ້ນເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ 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 ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ນີ້ ນີ້ບ່ອນເພິ່ນໃຊ້ທຸກມື້ນີ້ເນາະ. ໂອ້ ເພິ່ນກໍກ້າໃຊ້ເສີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າມັນຖະຫຼົ່ມລົງນີ້ເຮັດຈັ່ງໃດເດເນາະ? ກໍກ້າເສີຍເນາະ. ທາງລຸ່ມມັນນີ້ຫັກເບິດເລີຍໄດ໋ພຸ້ນ. ນີ້ ເອົາລະເນາະ ມາຮອດນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ບ່າວແອນກໍໄດ້ເລາະເບິ່ງຊານເພິ່ນກໍປະມານນັ້ນ ແຕ່ບ່າວແອນຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງຫັ້ນແຫຼະ. ປ້າ ກໍຖືວ່າຊຸດໂຊມແຮງ. ຈັກປີລະເອື້ອຍຊານອັນນີ້?
ຈະ 2 ປີ.
2 ປີ. ບ່າວແອນວ່າກວ່ານະ 2 ປີ.
ບໍ່ ຫາກໍຮອດ 2 ປີ.
2 ປີ.
ມັນເປັນອັນ ຊານອັນນັ້ນທຳມະດາຊື່ໆ ແບບຄືເຮົາຈ້າງຄົນເຮັດນະ ຄືຊິແໜ້ນກວ່ານີ້. ເຮົາເຮັດທຳມະດານະ ບໍ່ມີເງິນເຮັດ ແບບໄມ້ແປ້ນປູຊື່ໆ ໄມ້ປີກໄມ້ຫັ້ນນະ.
ຄືທາງລຸ່ມມັນນີ້ຈົນຂາດຈົນຫັກເບິດແລ້ວ ບ່າວແອນເລາະເບິ່ງກີ້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາລະເນາະ ມື້ນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ຢາກໃຫ້ເອື້ອຍຂອບຄຸນເພິ່ນອີກຄັ້ງໜຶ່ງເນາະ.
ໂດຍ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ເນາະ ຈະເລີນຈະເລີນເດີ.
ເນາະ ຈັ່ງໃດບ່າວແອນກໍຂໍຂອບຄຸນທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເນາະ ທີ່ຊ່ອຍເຫຼືອເອື້ອຍເພິ່ນເນາະ ແຕ່ວ່າເມດຕາເອື້ອຍເພິ່ນແຫຼະເນາະ. ອັນນີ້ກໍໄດ້ ຈັ່ງໃດຈັ່ງໃດກໍຂໍຂອບຄຸນເພິ່ນເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງແຂງແຮງເນາະ ແລ້ວກໍຢູ່ດີມີແຮງຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ບາງທີເພິ່ນຢາກມາເບິ່ງໂດຍໂຕເພິ່ນເອງ ເພິ່ນກໍຖ້າມີໂອກາດເນາະ ເພິ່ນກໍຈະໄດ້ເດີນທາງມາ. ບາງທີກໍມີແຕ່ຍາດຕິພີ່ນ້ອງເພິ່ນມາເຮັດເນາະ ແຕ່ວ່າມາສືບຕໍ່ ບາງທີເຮົາກໍຈະມາອັບເດດວ່າໄປຮອດຂັ້ນໃດຂັ້ນໃດເພິ່ນເບິ່ງເນາະ ໂຕນີ້ກໍໄດ້. ເອົາລະ ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ບ່າວແອນກໍຈະຂໍໂຕລ່ຳລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຄລິບໜ້າຄລິບໜ້າຈັ່ງພໍ້ກັນໃໝ່. ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີ.
ໂດຍ.